และนักล่าฝันคนต่อไปที่จะออกมาถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนไทยจะเป็น
เป็น สาวขอนแก่นละฮะ เป็นสุภาพสตรีนะครับแล้วก็เป็นลูกรักของดีเจคลื่นวิทยุท้องถิ่นที่จังหวัดขอนแก่นด้วยวันนี้จะมาถ่ายทอดบทเพลงเดือนเพ็ญครับซึ่งบอกว่ามีความหมายตรงกับความรู้สึกของเขาอย่างมากในวันนี้ครับ
เรามาดูนะครับว่าความคิดถึงบ้านของเธอจะทำให้เธอถ่ายทอดบทเพลงเดือนเพ็ญได้ถึงอารมณ์แค่ไหน Nest วี เจ็ด ครับ
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอาราม นภาส่องนวลเรืองงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัด มา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงคนที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยนอน กองไฟ สุมควายตามคอ คงยังไม่หมดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า หอมไฟให้แรงเข้า พัดไกลความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลมช่วยพัดมากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนไกลคิดถึงไม่ไหวที่เราจากมา เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลมช่วยพัดมากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวที่เราจากมา ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้าแทบอกแม่เอ๋ย ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้า แทบอก แม่ เอ๋ย
เนส วี เจ็ด และขอขอบคุณอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีครับศิลปินร่วมสมัยขลุ่ยไทยประยุกต์ให้เกียรติมาเป่าขลุ่ยร่วมไปกับโชว์ของทั้งเนส วี เจ็ดปรบมือให้อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีครับ
สุดยอดเลยนะครับ มีคนเดียวในประเทศไทยฮะที่ทำแบบนี้ได้
ขอเชิญพี่ปังครับ
สวัสดีครับน้องเนส
สวัสดีค่ะพี่ปัง
ครับผม น้องเนสเนี่ยนะครับเป็นคนที่เสียงสวยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าตัวน้องเนสเนี่ยสวยกว่าเสียงมาก เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่คุ้นคนคุ้นกับ คนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ เขาเรียกว่าเมโลดี้เป็น pentatonic นะครับแต่ร้องออกมาได้เขาเรียกว่าไม่เหมือนต้นฉบับเลยแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอชมดนตรีด้วยนะครับดนตรีก็ทำได้เหมาะกับเพลงตอนแรกตอนแรกพี่จะเป็นห่วงเรื่องจังหวะกับ dynamic ความสั้นยาวของของการเอื้อนการอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ทำได้ดีนะครับฟังแล้วลงตัวที่สุดเลยนะครับขอชมอาจารย์ธนิตนิดนึงได้ไหมครับตอนแรกออกมายืนนะครับเอ๊ะนี่เป็นญาติผู้ใหญ่ของน้องเนสหรือเปล่า แต่พออาจารย์ธนิตยกขลุ่ยขึ้นมาเป่าเท่านั้นนะครับอู้ยังกับแฟนหนุ่มของหนูนั่นเองนะครับ นี่ดีนะครับอาจารย์แค่เป่าถ้าอาจารย์ดูดขลุ่ยด้วยก็โอ้โห ขอให้น้อง Nest โชคดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับน้อง Nest ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์เทนนิสมากๆด้วยนะครับที่บิ้วอารมณ์ให้เราด้วยในตอนเริ่มต้นเป็นส่วนอย่างมากทีเดียวเลยนะครับ ของสำหรับน้อง Nest เนี่ยที่ชอบที่สุดคือเนื้อเสียงของเรา มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับของตัวเองแล้วก็การเอื้อนอะไรวันนี้มี บางครั้งอาจจะมีมุมมองสองแบบคือบางคนอาจจะฟังเพลงเก่าว่าทำไมเอื้อนแล้วไม่เป็นแบบเก่าหรือว่าเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่จริงๆพี่ก็เห็นด้วยกับการที่เราจะต้องร้องในสไตล์ของเราเองนะครับมันทำให้เกิดข้อแตกต่างอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมีตัวตนชัดเจนครับ สิ่งที่อยากให้ปรับปรุงวันนี้เสียงหายใจดังพี่ไม่แน่ใจว่ามาจากเทคนิคของไมค์หรือว่าการที่เรายังเก็บลมได้ไม่พอนะครับมันอาจจะรบกวนได้บ้างแล้วก็ในเรื่องของ dynamic เพลงนี้ดนตรีมันมีดังช่วงกลางสังเกตจากการเป่าเป่าขลุ่ยของอาจารย์ธนิตเนี่ยจะมีความดังความเบา พี่อยากได้ตรงจุดนั้นนะคล้ายๆกับกับเสียงขลุ่ยอย่างตอนท่อนแยกเราอาจจะดังขึ้นมาได้เพราะว่าเพื่อให้เกิดอารมณ์ ร่วมกับดนตรีมากขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ไม่เห็นน้อง Nest ขมวดคิ้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทาทาครับ
สวัสดีจ้าเนส
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ปังแล้วก็พี่ไก่ที่ได้พูดก่อน เพราะเมื่อกี้นี้ดิฉันน้ำตาคลอ
ขอบคุณค่ะ
นะคะพี่แบบเป็นครั้งแรกตั้งแต่ฟังมาในสามอาทิตย์ที่อยากร้องไห้ แต่พอพี่ฟังพี่ปังพี่จบเลยนะคะ Nest จับเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่เป็น legend มาก มันเป็นเพลงที่เก่า มันมันถูกฝังในใจของคนไทยมาก แต่วันนี้และเป็นเพลงที่พี่เป็นห่วงมากนะ วันนี้ไม่ใช่แค่หนูมาร้องแบบที่เขาร้องแบบเดิม หนูถูก rearrange ใหม่ มีอาจารย์ธนิตเข้ามา แต่ Nest รู้มาว่า Nest ทำได้ดีมาก
ขอบคุณ
คือแบบ คือต้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราร้องเพลงเราร้องตามแบบที่ original เนี่ย มันฝึกง่ายกว่ากัน อันนี้มันพิสูจอย่างหนึ่งว่าหนูไปเป็นนักร้องอาชีพได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเวลาเขาทำเพลงมาให้เราถ่ายทอดได้ อันนี้เป็นเพลงเก่า legend และเป็นเพลงขลังมาก แต่หนูก็ทำให้มันขลังในแบบของหนูได้ พี่เชียร์น้อง Nest ใครไม่โหวตน้อง Nest ทาทาโกรธค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้อง Nest วี เจ็ดครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ อิ่มอกอิ่มใจไปกับน้อง Nest